แน่ จวดลูกพี่จวด
แม่พี่เก้า
จังไดเนี่ยเฮ้ยจังไดเนี่ยโอ้ยร้อยจวดอยู่เลยเว้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่ต้องกินแล้วตั้งแต่เช้าแล้ว
ขนาดนี้
มาเด อพี่น้องเอ้ย
อ่ะ กระติกน้ำนะ
เอามันมีพ่อขวด วัยรุ่นแก้วหัวจะเฮ็ดหยังกินครับเนี่ย
น้ำยาขนมจีนครับ ตีนไก่
ไก่ย่าง ยา ขนมจีน ตีนไก่ หม้อมันน้อย
สิเฮ็ดน้ำยาขนมจีนครับมื้อนี้สิพากินขนมจีนแซ่บๆสิมี
นี่ วัยรุ่น สวัสด
<laughs> นี่ วัยรุ่นแก้วหัวมาอีกแล้วครับพี่น้อง เปิดด้วยนี่ ต้องเติมพลังกันเอ
มามา จวด
อ ของมันต้องมีแม่นเนาะของมันต้องมี
ของมันตรงนี้
เอาเตรียมเครื่องขนมจีนครับ ด้วยการโขลกเครื่องมันก่อนโขลกเครื่องโขลกเครื่อง
อ๋อถ้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ ผีอะ
มียังนี่พริกพริก
พริกเครื่องพริก ใบมะกรูดหอม ข่านิดหน่อย
อันนี้ยังตะไคร้
ตะไคร้
แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวคอยเบิ่งผลงานครับ
ไม่น่าจะเผ็ดกินไม่ได้นะ
<laughs> ไม่น่าจะเผ็ด เอาซ้ำนั่นละ
ไม่ต้องใส่หมดดิ ไม่ต้องใส่หมด
มันก็ใส่
นี่ ใส่เนื้อปลาลงไป
อืม
เอาแล้ว
เยอะเห็น
เข้าตาแล้ว โอ้ยเข้าตาเซฟแล้วบัดนี้
พอไหมเนี่ย
ออกไหม
เข้าตามันยังคักได้วันนี้
ลอยหน้าอย่างเดียว
เอา ต่อด้วยต้มตีนครับผู้ใดอยากกินตีนเข้ามาตีนเนี่ยตีนหลายตีน ต้มตีนไก่ทาเลยครับบัดนี้ ปลาก็เรียบร้อยแล้วปรุง
เยอะโคตรหมด เยอะจัด
อ้าวผักกับพร้อมผักก็มาแล้ว ยังนี่โอ้ นี่ สิหั่นผักก็อีกหนึ่งแก้ว
โชว์อ่ะ
อันจะมันสิหั่นผักบ่คล่องเลยเนาะ
อืม
อย่าหั่นมือเจ้าของเด้อสองเต็ก
มีตีนไก่แล้วไงไม่ต้องมีมือไก่ด้วย ปักตับปักแก้มเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆมวนๆ ตามภาษาวัยรุ่น หนุ่มสาวโรงงาน
โอ้เรียบร้อยครับน้ำ
อืม
น้ำขนมจีนเปื่อยๆ โอ้ยไผอยากกินตีนมาเด้อ
ตีนไก่ จวดแห้งบัดเนี่ย หอม
หอมห่วยห่วยแล้วครับ
ไปนะสิปิดแก๊สแล้วดิ
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
ดูดิ คนๆ ไปพอแก๊ส
อ่าเรียบร้อยครับน้ำเรียบร้อย
ถึงเวอร์ชันมันจริงๆอ่ะ มันให้อัปเดตอยู่อย่างนั้นเนี่ย
จังไหนเนี่ยมันงงมันแงงมันบ่ทันถึงวะเหรอ
งงมาแงงมาลงมาแรง
อ่าบ่ทันถึงบ่ทันถึงครับ ถ่ายจักหน่อย
เออจะเป็นน้องหญิงอย่าให้มันมันจะไร้สาระตรงไหนเนี่ยเออจะเป็นน้องหญิงนะนี่เออ
เออเอาดิ
ไหนบอกตรงไหนที่มันไหนมันไร้สาระตรงไหน ค่อยค่อยถามเขา
เอาสวยสวยวัยรุ่นอ่ะจวดดิจวดจวดจวดแม่
ค่อยถามเขา
โอ้ย
หมดแล้วเหล้าอ่ะรวดของกูจนเบิดแหละ ไปซื้อมาให้กูน้ำเด้
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
นี่ยัง พวกข่าพวกหอมพวกกระชายจะเยอะหน่อยให้กลิ่นมันขึ้นให้กลิ่นไอ้เนี้ย
ต้องใส่เยอะอะ
ตัวเองใส่น้อย
เอาเติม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 
อ่ะเติม เจือ
วัยรุ่นแก้วหัวครับเนี่ยเอา ถ้าบ่มีแนวนี้มันมันสิบ่แซ่บเนาะ
บ่แซ่บเด้ขนมจีนนี่ไหม ขันว่ามีอันนี้
เราจะจุดถ่านไม่ต้องใช้ไฟนะครับ นี่เราใช้พลังมือนะครับ คอยดูครับคอยดู อ่าทำฝ่ามือนี่ เอาใช้พลังมือนะครับนี่พลังมือครับ
ซื้อมาเยอะอีกแล้วเหล้าอ่ะ เดี๋ยวก็เพี้ยนอีก อ๋อ
พ่อครัวกำลังก่อไฟครับ จุดไฟไม่ต้องใช้ไม่ขีดไฟครับฝ่ามืออย่างเดียว เอ้ย ติดแล้วครับบ้า พลังมือนี่ดีหลาย จิ้มบ่น้ำจิ้มปลา
เปล่าครับผมอันนี้
อันนั้นตำอันนั้นตำ
ตำปลาหมึก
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 อันนี้มันขาดมันไม่ได้ เนี่ย
มาอีกแล้วครับกองอ้อยเงาะไอ้เงี้ยมาอีกแล้วนี่นี่มาอีกแล้ว
เจ็บเอวขนาดโอ้มึงก็มาทำกู
ทุบหน่อไม้เลยเจ้า
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
กุ้งก็มีนี่
วัยรุ่นจวดจ้
นึ่งหยวกเยอะ
อันนี้ลวกยังอ่ะ
า
เฮ้
เฮ้ยให้เขาหน่อย
ยหักคอเร็วเอ้ย
เยอะ
เอ้
อุ้ยอยากขี้หวง
ย
มืออื่นกูบ่ถือถ้วยนะมึง มึงเกี่ยว
อะไรกัน
ไปครับ
วัยรุ่นแก้วรั่วอีกแล้วครับวันเนี้ย ไปเราไปรั่วที่
เอาหอยไปด้วยเดี๋ยวกินไม่ได้
เซฟเซฟเร่งไฟขึ้น อาจิมาเผาปลาครับก่อนเผากับเผาหัวก่อนนี่แหละมามาเยอะ เออ เอาเผาหัวจักบาท ใส่โจกโจกโจกนี่บ่
เอ้าลืมเอามา
อันนี้ก่อนโจกนี้
เดี๋ยวเหม็นน้ำ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อน โอ้วัยรุ่นแก้วรั่ว
เราย่างอันนี้ก่อนนี้ก่อนโอ้โหไม่ได้เอาที่ใส่มาเลย
ว้า
มันต้องถูงี้เนี่ย ให้มันเข้าเกล็ดอ่ะ โปะงี้รู้ แป้งมันอ่ะมีไหม
น่าจะเป็นแป้งทอดกรอบว่ะไม่ใช่แป้งมัน
ไม่ใช่อะทอดกรอบไม่ได้ แป้งมันทาขาวๆมันจะไม่ไหม้ข้างในอ่ะแต่ไม่เค็ม ดูพี่น้อง
เอาเลยบ่เผาเลยบ่ ไฟติดยังนะ
นี่แหละ ไป ถามก็หายครับ
อ้าววัยรุ่นลงมือแล้วครับเผาปลาเผาปลาครับพี่น้อง กับแก้มโพนมาแล้วมาสมทบ
อู้อันนี้มันแต่เช้าแล้วพี่ก้านกินได้เหรอ
อืมแซ่บแซ่บ
จะกินใครจะกินขนมจีนใครจะกินเมี่ยง
อืม
นะ
เอาเป็กมาดิเป็กไปไหน เฮ้ย
เออไม่เอาแก้วมาด้วย
อ้าว
<laughs> วัยรุ่นลืมแก้วแล้วเว้ยเฮ้ย
นี่ครับ อันนี้นินนินนิน
ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นครับเอาลงเตาลงเตา โอ้เตาเฮาก็ได้มาตรฐานอะไรเตาหลุมครับเตาหลุม อันนี้ทับทิมทับทิมปลาทับทิมแม่นบ่
เออ
ใช่ไหม
ปลากิน ใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม
<laughs>
อืมแบบนี้สวยงาม
แล้ว
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
อย่า
วัยรุ่นจะจวดอยู่
หายเสื้อแม่งเป็นสีแดงหมดเลยเฮ้ย มด
ก็ใช่ไงมันโดนฝนไง
มดเลยป่ะนะ
อืมก็ติกน้ำอีก มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขนาดนั้นนะ อ่ะ กระติกน้ำนะ
ได้กดไหมนะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยจวดจวดน้ำกันเด้อ อืม
อ่า ซูซ่าซูซ่า
เดี๋ยวไปเอาหม้อขนมจีนไอ้น้ำยาก่อน
กินกับเหล้ามันคือก็ขนมจีน
เอาวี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 ให้ทานละหึละหึ
มันเปื้อนหรืออะไรอ๋อ ปากมัน ต้องมีขาว
เอาทำไปจวดไปครับทำไปจวดไปพี่น้อง ทำบ่จวดมันสิบ่แล้ว
โอ้ยเปื้อนหมดเลย
แน่
ซุป หน่อไม้
สุดติงสุดติง
ไม่มีเสียงเพลงเนาะ
มันไม่ได้เอาที่ต่างมาเหรอ
ว่า เอาใส่อันนั้นก็มีตำมัน ตำปลาหมึกตำกุ้งอะไรอีกไหม
ฮะ
ตำปลาหมึกตำกุ้งอะไรนี่ ตำอะไรแล้วแต่
ก็ตาม
เอาผัดผัดผัดครับผัดผัด จะได้กินบ่น้อทานบ่ละโอ
น่านเป็นไง เบิ้ง
ได้บ่ได้บ่ เอองามอยู่งามอยู่เว้ยเหลืองเอ้ยเฮ้ยไปเด้
ตัวนี้น่าจะยังไม่เท่าไหร่เฮ้ย
เออยัง เดี๋ยวต้อง ให้ฐานละอุกว่านี้ก่อนเออพัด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  ทานมาท่านติดดีครับพี่น้อง ผัดก่อนผัดก่อน
ตรงนี้ไม่มีผักไม่มีความร้อนเลย อย่างนี้เนี่ย
ปลาลุมปลาลุม
หมึก
เอามาแล้วบุยกับแก้มกับแก้ม
โอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่ขนมจีนฉันจะเป็นหมันแน่เลย เป็นหมันแน่เลยขนมจีนฉันเนี่ย
กับแก้มครับกับแก้มมาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้กินกับข้าวเนี่ยกินเล่นนะเนี่ย
เขาใช่ไง เอาชิมก่อนชิมก่อน
อ่ะซิมด้วยเป็นไง
มา
อ่ะโซ่ด้วย แซ่บปะ
เอ้ยกูยังไม่ได้
สุด แซ่บ
ตามเป็นข้อมือไงเนี่ย
จวด
ไหนลองชิมเบิ่งด้วย <laughs> อุ้ยพี่น้องอ๋อขอชิมนะ
ไปเรียกพี่นุ๊กมาดิ
อื
หมด
ม ไม่ได้มือจักบกผสมมันน้ำ
ส่งมาเนี่ย
อืม อือหือ มันต้องจวด
เฮ้ย
โอ้ สุดยอดสุดยอด
อุ้ย เฮ้ยแมงวันจะเข้า
ไป
แมงวันเข้าตรงมันนี่นะ
ปิดก่อน
นู่นน่ะ
อีกหน่อยก็จะไม่เหลือแมงวันก็จะกินให้หมด ซิมนี่ซิมนี่เป็นไงโอ้อันนี้เขาเรียกตำอะไรตำปลาหมึกครับพี่น้อง อืม ว้าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ไป โอ้ยทำไมเจรจาเขาอีก
<laughs> ต้องเจรจา
มา
มา
เพิ่ม โอ้โหผักกับผักแก้มพี่น้องเอ้ย
เพียบครับมื้อนี้ครับแก้มเพียบครับมื้อเนี่ย
ฮะ
โอ้ยโอ้ยของดีล่มบ่ไหวเด้อ
ป่าอุ้ยเป็นก็เฮ็ดตีแถวะเนาะ
เออ
โดนมะพร้าวมั้งเนี่ย
แบบนี้มันสุกดีนะนี่
ถ้วยที่ใส่พ่อเดี๋ยวกัน
นี่ไงมดกระมังเนี่ย
เออ
เดี๋ยวเอานี่ออก
ตำอันนี้อร่อยอ่ะพี่กุ้งตำปลาหมึก
ทำไม
พี่ก้าวชิมแล้วบอกตำปลาหมึกอร่อย
ได้ปะ เก้า
ตอนนี้ยังก็แซ่บหมดละครับลิง
มาเนี่ย
สามสิบเก้าบาท
เออของแพงของแพง
หัวช่องเยอะ
เด้วัยรุ่นเอาซิมหอยเด้
อะไรกัน
ใส่แล้วน้ำจิ้มมันน่ะ
นี่
แม่นเด้อ
เอา
อ้าวรออยู่
ไม่ได้เอาถ้วย ไม่ได้เอาถ้วยไอ้นั่นมา
อืม ว้ายวัยรุ่นลอยอยู่เลยเว้ย วัยรุ่นลอยจวดอีกแล้ว
เออ เออขอโทษเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไป
จวดลูกพี่จวด
เนี่ยพี่ก้าว
จังไดเนี่ยเฮ้ยจังไดเนี่ยโอ้ยลอยจวดอยู่เลยเว้ยเฮ้ย
อันนี้ไม่ต้องกินแล้วตั้งแต่เช้าแล้วโอ๊ย
อืม วัยรุ่นบอกว่าผมเมาบ่เลิกได้มาเนี่ย
ไอ้ยกไปนู่นไป
เออ
ไปไป
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
ปลายังไม่ทันได้สุก
นี่เย็นเย็นไปก็ไป
ให้นั่งนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสักครู่ก็ให้ปลาสุกก่อน
เออโอเค
ปลาสุกแล้วเราก็ยก
ยกอันยกอันนี้ไปก่อนไปเดี๋ยวแมงมันตอม
ใช่ปะ
อันนี้ของใครเนี่ย
ของพี่ก้าวอ่ะ
ของใครเนี่ย
ปะ
อุ้ยหลายเนี่ยเอาก่อนเอาก่อน
เฮ้ยกูอยากกินอันนี้ว่ะ
เอามามาหนูจวดเองมา ได้ใส่สไปไหมเนี่ย
เอ้ ย ฮะ
ได้ใส่ไหม
ใส่กูชงชงให้พี่ก้าวไง
ใส่
อืม
อ่า
เราอ่อน
ได้ปะ
ปลาเราก็ ไก่สิสุกแล้วครับใกล้แล้ว
อืมอร่อย
ไปแล้วกินเยอะด้วย
อีกสักครู่ก็จะได้กินแล้วครับปลา
นึ่งมะนาวเนาะพันพิมพ์ได้ไก่
อืม
ฮะ
ต้องบอกว่าซื้อ ค่อยคิดเมนูใหม่คิดว่า หัว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ววัยรุ่นเอาอีกแล้ว
ไปไปแต่เช้าอาทิตย์อาทิตย์หน้าไปแต่เช้าไปแล้วก็ไป เตรียมเบ็ดเตรียม
อย่าให้มันลาเลย
มดไม่ทำก็ได้มึงบอก
อ่ะ อย่าให้มันลา
เอาไปจวดก่อนจวดก่อน โอ้ยไฟลุกแล้วไฟไหม้แล้วจะได้กินบ่ได้เหรอ
จะกินไก่อบปี๊บไหมไก่
อะไรนะ
ไก่อบปี๊บอะที่เอาขวดยัดตกแล้วก็ตั้งเตาแล้วก็ปี๊บครอบอ่ะ อยากกินงั้นไหมอ่ะ ไม่เคยกินสักทีไง เห็นใน ยูทูบ ก็ทำ
มึงต้องไปทำที่เหนือ
ได้แล้วได้แล้วคนกินนะครับแต่ปลาอ้วกนะน้ำลายไหลเยิ้มเลยเนี่ย
เอาจานเลย นู่นนู่นใส่กระมังอ่ะ
มังขาว
ไม่ใช่นั่นน่ะ
นี่
ใส่กระมังเลย
อ้าวสุกแล้วสุกแล้วอ้าวพี่น้อง
ตัวนั้นสุกเลย
คืนด้วยเด้อถ้วยบ้านข่อยเด้อ
ด้วยมึงไงกูรู้อยู่เบี้ยวอย่างนั้นน่ะ
พี่มดเอาไปนึ่งไอ้นั่นไข่ต้ม
เอาแล้วเว้ย
โอ้ไปรูด มีตังค์เปล่า
เยอะแยะตังกู
ตังค์อยู่กับมันหมดนะ
ออกแล้ว
จวดพี่นาง
จวด
เอาไปกรุงไว้ด้วยอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยว
ไม่ตอนที่ว่าตอนที่ว่าเขาเขาอันนี้นะเขาพูดนะ
เห็นเบื่อแล้ว
แล้วพูดทุกวันทุกวันทุกวันเงี้ยคือหนูก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอาได้ไม่มีปัญหา
เอ้ยได้เว้ยตอนนี้มีเมียน้อยได้แล้วเว้ย
ต้องต้องคือแบบต้องแยกห้องกันนะ ต้องแยกห้องนะคือว่าแต่ต้องทำงานด้วยกันนะ
เอา
นี่
มึงต้องช่วยกันล้างจานกวาดบ้านให้กู
คือ
ใจใหญ่แล้วเว้ยสายจวดสายจวด
เอารู้ไอ้ตรงนั้นมันทำอยู่แล้วกูก็ทำของกูปกติอยู่แล้ว
อนุญาตให้มีเมียน้อยได้เว้ยเฮ้ย
ทำเป็นพยานนะ
กูไม่เอามาไอ้
เออ
ดีว่ะ
เหี้ย
คือแยกห้อง
แค่นี้กูว่าซักผ้าล้างจานอะไรทุกวันอยู่แล้วสัตว์
แต่แยกห้องแต่คือจะไม่ให้นอนรวมกัน
เหมือนกันเลย
เออ
กูว่าซักผ้าล้างจานกูเบื่อกูแล้วไอ้เหี้ย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย
โอ้โห
ซักทั้งเมียทั้งลูกเลย
ได้ซักแล้ว
พี่กึ้งพี่กึ้งบอกว่าซักผ้าล้างจานโอ้ยเหมือนกันเลย
กูทำโอ้เยอะกูไม่ได้ซัก
เอาเมียน้อยก็จะให้มีโดนตบไปแล้วเปี้ยเลย
มีได้แต่ว่าแยกห้อง
นี่เอาแล้วเว้ยใจปั้มแล้วเว้ย
เอาเรื่องจริงหนูเรื่องจริงหนูเป็นคนจริงด้วยพี่ก้าว
อ่ะ
งั้นเอาสามเลยไป
โอ้แล้วแต่ แต่แยกห้องเออ
ถูกแล้วมั้ง
แล้ววันไหนอะห้องมึงอะ
ไม่ต้องมาห้องกูก็ได้ เออ
ไปไปเข้ามา
ไม่ได้อยากด้วยนี่
ร้อนแล้ว
ไปไป อุ้ย
เอาไหมเมียน้อยอ่ะ
ยอม ยอม
ไปไปยกไปดิ
เอาแล้วเนาะ
เหลือแต่ปลาเดี๋ยวปลาสุกก่อน
ไปไปไป
อันนี้เด็อ้วน
ถูกแล้ว
ทำหน้าที่ดิกูเดินหลายรอบแล้ว นี่นี่นู่น อันนู้นสาทิ้งไปเลยไม่ต้องกิน
เอาจะมีเมียน้อยก็ต้องเก็บครับเก็บ
เออ
ก็ก็เก็บไม่พอไงต้องเอาอีกเพิ่มไง
เรดี้
ต้องซ้อมไว้นะจะมีเมียหลายคน
เฮ้ยมันยังไหลอยู่ว่ะ
หาเงินให้พอก่อนเถอะก็จะมีเมียเยอะอะ
อุ้ยก็ต้องหาให้กูไปหาให้เขา